ความสวยงามของธรรมชาติค่ะพี่น้อง มาย่างน้องหมาเด้อค่ะ พาน้องหมามาเดินนี่ค่ะ มาย่างออกกำลังกาย มื้อนี้อากาศดีค่ะพี่น้อง วันนี้อากาศดี 20 องศาพุ้นน่ะ นี่ค่ะ หนาวก็เข้ามายามมื้อเช้าก็ยังหนาวอยู่เด้อค่ะ นี่เบิ่งนกหรืออีหยังคะนั่น นี่ค่ะ เป็นสวนนั่นสาธารณะเด้อค่ะ เขาเฮ็ดไว้ให้คนมาย่าง คนมานั่งปิกนิกพักผ่อนจั่งซั้นค่ะ นี่ค่ะ ไป ครับ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ธรรมชาติสวยงาม ธรรมชาติสวยงาม ป่าในทุ่งหญ้าจั่งซี้มันก็สิเปลี่ยนแต่ละฤดูเด้อค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าปลูกไอ้ต้นไม้ดอกไม้ไว้ แต่ละฤดูบ่เหมือนกันจั่งซี้ค่ะ ในแต่ละหม่องเขาเจ้าก็สิมีอันนั้นเก้าอี้ให้นั่งจั่งซี้เด้อค่ะ นี่ค่ะ ในแต่ละจุดแต่ละจุด ไปบูก่อน ในแต่ละจุด นี่ค่ะ ในวันที่มีแดดเด้อค่ะ มื้อนี้ ท้องฟ้าสดใส เบิ่งฟ้าก็สีงามงามค่ะ ท้องฟ้าก็สีงามคัก ดอกไม้ นี่ค่ะ ดอกไม้ก็สวยค่ะ หลากหลายสี Nee, we moeten naar hinder, naar rechts. Sonst hebben we naar huis.
Een bloemetje.
Wat vind blue?
Die ruikt overal aan. Die ruikt elke hand die hier gelopen heeft.
นี่ตรงนี้ก็เด็กน้อยอยู่โรงเรียนจั่งซี้ เวลาวันเสาร์อาทิตย์เขาเจ้าก็สิมานั่ง นี่ค่ะ นั่ง ฮะ Dit is een mooie plek om te wandelen, hè, schat?
Als het goed weer is wel.
Ja. Subiet komen we daar naar dingen, naar brug. นี่ค่ะ
Als het nat is, is het niet,
Ja. Kom, Bo.
Het moet prettig zijn om hier te lopen als het nat is.
Nou, dat zijn van de kinderen spelen. นี่ค่ะ พาทุกคนมาย่างเด้อค่ะมื้อนี้ ย่างเล่นๆ ย่างออกกำลังกาย เฮ็ดบ้านแล้วก็ซ่อมแซมบ้านแล้วก็มาย่างออกกำลังกายค่ะ พาหมาน้อยมาเดินนะคะ เพราะว่าอยู่นี่เอาแน่เอานอนแต่ละมื้อบ่ได้เด้อค่ะ มื้อนี้อาจสิมีแดด มื้ออื่นนี่ฝนตกมืดมื้อจั่งซี้ก็มีค่ะ นี่ อันนี้มีคนมาเฮาก็สิบ่ถ่ายเด้อค่ะ นี่ค่ะทุกคน ดอกไม้แต่ละจุด ถ้าแม่นพาย่างนี่ก็เกือบ 2 ชั่วโมงก็บ่รอบเด้อค่ะ เพราะว่าฝั่งทางพุ้นทางหลังอันนั้น ทางหลังต้นไม้มันสิเป็นอันนั้นสวนเด็กน้อยเล่นนะคะ สวนเล่น สนามเด็กน้อย สนามเล่นเด็กน้อย มันสิมีของเล่นแต่ละอย่างค่ะ นี่ค่ะ ส่วนหม่องนี้ที่ผมประทับใจที่สุดเด้อค่ะ ก็คือดอกไม้ในแต่ละฤดูนี่แหละค่ะ แล้วก็ตรงนี้มันสิเป็นสะพานค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นสะพานนะคะ ถ้าแม่นมายามฝนตกนี่ โอ้ เสียงกบฮ้องนี่ระงมระงำเลยค่ะ Normaal, vorige keer, ik weet het niet, is dat met jou of met Hanne alleen? Huh?
Met iemand anders.
Nee, met Hanne of met jou zo is. Dat is zo'n kikker. Een kikker, geluid van de kikker in water.
Nee, met iemand anders hier geweest.
Ja, dat zou met Hanne zijn. Ik ben ook vaak met Hanne gekomen.
Nu nog? Laatste jaar?
Laatste jaar, vorig jaar wel.
Ik ben niet een keer gekomen.
Ja, vorig jaar wel, maar dit jaar nog niet. Zo geluid van al die kikker. Krik, krak, krik, krak. Hier.
Hier blijven.
Nee, Blue. นี่คือผมมักที่สุดก็คือจุดนี้เด้อค่ะ เดินไกลๆ นี่ค่ะ ถ้าแม่นมีสวนใหญ่ๆ ถ้าแม่นมีสวนใหญ่ๆ ในความฝันจั่งซี้ อยากสิเฮ็ดแบบเป็นคลองน้ำจั่งซี้ เลี้ยงปลา เลี้ยงปลานะคะ Niet in water vallen, hè, schat. Niet in water springen, hè. นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีทุ่งนาใหญ่ๆ จั่งซี้ คือบ้านเฮาเนี่ย โอ้ บุ๋มคือสิเนรมิตให้มันเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ปลูกข้าวปลูกผักตามฤดูอิหยังจั่งซั้นน่ะค่ะ ขุดคลองเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงจั่งซั้นค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หาลางเทื่อก็คิดว่า โอ้ย แฟนเสียแล้วก็ขายทุกสิ่งทุกอย่าง กลับไปอยู่ไทย แต่คิดไปคิดมาแล้ว มันอยู่ทางนี้มันดีกว่าค่ะ คิดฮอดญาติพี่น้องก็ดีก็จริง ตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ก็อยากกลับไปอยู่ไทยอยู่แต่ค่ะ แต่ว่าบ่มีพ่อมีแม่แล้ว ความคิดมันก็อีกอย่างหนึ่ง ใช้ชีวิตอยู่นี่สวัสดิการมันก็ดีคัก มันอาจสิลำบากแหน่เฮา มันบ่คือบ้านเฮา ลำบากช่วงหน้าหนาวหน้าฝนจั่งซั้นก็ทนเอา ตอนนี้ก็ 6 โมงแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บอันนั้นบักเกาลัดนำกันค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ อุ้ย พู้นน่ะหล่น หน่วยบักอย่างใหญ่เลย ถืกหัวไผก็แตกเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะนี่ ฟรีนะคะ ของฟรีค่ะ อยากได้ก็ต้องมาเก็บเองในป่าเด้อค่ะ นี่ค่ะ มาย่างหมาเสร็จแล้วเราก็มาเก็บ บ่อึด บ่อึดค่ะ บ่อึด เบิ่งนี่ โอ้ย มีแต่เม็ดอ้วนๆ เบิ่งเด้อค่ะ นี่เก็บแล้วก็ใส่ถุง นี่ค่ะ ผู้ถือถุงก็มี ป๊าด อีพ่ออีแม่ พู้นนะคะ เบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็มาเก็บเอาเด้อ มีแต่เม็ดใหญ่ๆ เพราะว่าต้นอยู่นี่มันเป็นต้นแก่เด้อค่ะ ต้นเก่า ต้นแก่ต้นเก่า เบิ่งเด้อค่ะ เม็ดเพิ่น อันแตกนี่ผมก็สิเอาดอก เพราะว่าสิไปต้มเลย นี่ค่ะ เบิ่ง มีแต่เม็ดอ้วนๆ นี่ค่ะ มีแต่เม็ดอ้วนๆ นี่ค่ะ เบิ่งเด้อ เพิ่น อันเวลาเพิ่นตกลงมา มันก็สิลักษณะนี้ค่ะ ถ้ามันยังบ่ทันได้แก่แฮง นี่ค่ะ เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งพุ้นค่ะ ก็สิเก็บเอาแต่หน่วยตรงๆ มันเด้อค่ะ หน่วยตรงๆ ป๊าด พุ้นในป่าพุ้นบักหลาย มีแต่คนไปเก็บทางอื่น บ่มีคนฮู้ว่าอยู่ในป่านี่ก็หลาย นี่นะคะ นี่นะคะ สนุก พอละบ่ ความสวยงามของธรรมชาติค่ะพี่น้อง มาย่างน้องหมาเด้อค่ะ พาน้องหมามาเดิน นี่ค่ะ มาย่าง